หญิงสาวได้โพสต์คลิปเดินเล่นริมชายหาดที่มียอดวิวทะลุ 46 ล้านวิว ที่ได้เจอกับวัตถุแปลกๆ ก่อนจะเฉลยภายหลังว่าคือไข่ฉลามนั่นเองงานนี้ทำคนอึ้งกันหมดเลยนะคะ รีเบคก้าสาวชาวอเมริกันได้รับคำตอบสำหรับวัตถุแปลกๆว่านี่คือไข่ฉลาม ความจริงที่น่าสนใจนี้เองทำให้หลายคนตกใจ เพราะไม่เคยคิดมาก่อนว่าไข่ของสัตว์น้ำชนิดนี้จะมีรูปร่างแปลกตาแบบนี้ ที่จริงแล้วนะคะ การที่ฉลามสามารถวางไข่ ก็ทำให้ชาวเน็ตต่างตกใจไม่น้อยเพราะในปัจจุบันมีแค่บางชนิดของฉลามเท่านั้นที่จะวางไข่เพื่อสืบพันธุ์ ส่วนใหญ่ฉลามจะคลอดลูก หมายความว่าไข่จะพัฒนาอยู่ในร่างกายของแม่ ไข่ฉลามมักจะมีขนาดประมาณฝ่ามือ มีสีสันรูปทรงและเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับชนิดของฉลาม ไม่ใช่ทุกชนิดจะมีไข่ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดเหมือนไข่ที่รีเบคก้าเก็บได้นะคะหนึ่งในไข่ฉลามที่มีลักษณะแปลกที่สุดคือไข่ฉลามวาฬออสเตรเลีย ซึ่งจะมีสีส้มเหลืองและมีเส้นใยที่ดูคล้ายกับการตกแต่งขนมเค้ก ต่อมาคือไข่ของฉลามผีออสเตรเลีย ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับอุปกรณ์ในภาพยนตร์ไซไฟ โดยมีสีฟ้าคล้ำและขอบมีริ้วรอย เมื่อฉลามวางไข่ลูกฉลามจะต้องพึ่งพาตนเองทั้งหมด โดยต้องเผชิญกับสภาพอากาศและนักล่าต่างๆ เมื่อไข่ฟักออกแล้วลูกฉลามก็ต้องพร้อมที่จะเคลื่อนไหว สามารถหาอาหารและดูแลตัวเองได้ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่าฉลามแม่จะดูแลลูกหลังจากการวางไข่ คุณผู้ฟังท่านไหนเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับไข่ฉลามหรือปลาฉลาม หรือเคยเห็นตอนไปเที่ยวทะเลบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ